ก็สวัสดีครับยินดีกันต้อนรับกันเช่นเคยครับเข้าสู่ช่องของผมเองนะครับอยู่กับผมคนที่เคยกับ EstLenRai ครับวันนี้อยู่กันที่เกม Automachef นะครับก็จะเป็น tutorial ที่2ครับจากนั้นนะครับเราก็จะมีกิจกรรมนะครับ เริ่มที่จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับโอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับก็คือ Order Reader Tutorial นะครับก็คือการอ่านอะไรประมาณนี้นั่นแหละครับโอเคเดี๋ยวเราไปเลยก็คือมี level อะไรเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ โอเค นี่ก็เป็นส่วนของ order นะ T ฮะ T2 ก็เริ่มมาจาก tutorial นั่นแหละ ก็เป็น order reader tutorial นะครับ ก็หมายความว่ายังไงเอ่ย ก็เป็น order นะครับ การอ่าน order ก็คือ 5 order มีที่จะ เต็มนะครับ สูงสุด 5 order ก็คือ power usage ก็คือการใช้พลังงานนะครับ การใช้พลังงาน นะครับ การใช้พลังงานต้องน้อยกว่า 50 วัตต์นะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ น่าจะเป็นหน่วยน่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ500 วัตต์นะครับ ไม่ใช่50 วัตต์ ใช้ wafer คือใช้ส่วนผสมนะครับ เวเฟอร์หรือเปล่านะครับ ใช้เวเฟอร์ส่วนผสม กว่า 50 ingredient คือแปลว่าอ๋อลืมบอกไปก็เรากันอยู่ที่I'm Learning นะครับ I'm Learning English น่าจะประมาณ part ที่ 26ครับ <laughs> เริ่มหลงแล้วครับนี่ ก็คือเป้าหมายก็คือ 40,000 เหรียญนะครับ ก็คือนี่แหละ การเปรียบเทียบนะครับ ก็คือ Repep นะครับ สูตรที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือเป็นนี่เลยนะครับ คล้ายๆเบอร์เกอร์เนาะ มาเริ่มกันที่level object นะครับ ก็จะเป็น 5 คำสั่งนะครับ ก็คือ risk ตัวนี้นะครับ ความเสี่ยงนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมาก ก็เขาบอกว่าเมื่อกี้อ่านไม่ทันน่ะหนู นี่เป็นเวลาที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้นะครับ เครื่องครัวหรือเปล่าครัวมี M fix F F ไคเหรอ F เซนมันอ่านยังไงไม่รู้เลย ก็คือ นั่นแหละ ก็ ดังนั้นพวกเราจะไม่ ทิ้งกันนะครับ <laughs> ส่วนผสมหรือพลังงาน โอเค ไปต่อไม่มีอะไรมาก ภาษามันเริ่มอ่านยากนะ แต่สิ่งแรกเลย ฉันต้องดูว่าที่ สำเร็จมีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็น A L นะครับ Currency นะครับก็ปัจจุบันเป็น Layout ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะครับ ในงานใน Pan Burger นะครับก็คือสำหรับ การทำเบอร์เกอร์ แต่ฉัน ต้องการที่จะ เพื่อที่ผลิตนะครับ product produce ชีสเบอร์เกอร์นะครับ ก็คือชีสเบอร์เกอร์คลิกที่นี่ไป ไป มันมีทางเหรอ เป็นความคิดที่ดีเสมอนะที่จะเริ่มทำ เตรียมนะครับ สิ่งแรกนั้นก็คือการที่เราไปดู ส่วนผสมนะครับ ที่ต้องการตรงนั้น ที่เครื่อง คลิกที่ตรงสถานที่สร้างนะครับ ก็เป็นเกรดตรงนี้นะครับ แล้วไปคลิกที่เดสูตรนะครับ replace กดปุ่มเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ชีสนั่นเองไป assembly ก็คือเครื่องทำอาหารนะใช่ปะ assembler นะครับ <laughs> assembler ตรงนี้มันติดตั้งไงเอ่ย เอาแล้ว นี่ครับ นี่เป็น เบอร์เกอร์ แล้วก็มี raw patty แล้วก็ชีสนะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ย มีเค้กนะครับ patty โอเค เป็นชีสไปมันต้องย่างนะ แล้วก็เป็นชีสเบอร์เกอร์ตามนั้นนะ ก็คือเบอร์เกอร์ bun หนึ่งก็คือแป้งเบอร์เกอร์หนึ่งแล้วก็ raw patty นะครับ แล้วก็ชีสนะครับ จากนั้นก็ออกมาเป็น cooked patty นะครับ แล้วก็ชีส โอเค โอเค จากนั้นนี่ไงมันต้องมีเซตตัวนี้ ก็เดี๋ยว ประกอบนี้นะฮะ ก็คือ เดี๋ยวก่อนนะฮะ ก็คือเป็นเครื่องปรุงในเครื่องประกอบอาหารนะครับ มีหุ่นยนต์2ตัวอยู่แล้ว ส่วนผสมให้อาหารแขนหนึ่ง เข้าไปซึ่งก็คือสูงสุดที่สามารถรองรับได้ คลิกที่นี่เพื่อไปต่อ โอเค คลิกมา อันนี้ก็คือถ้าเราใส่ชีสเข้าไป เราก็จะต้องขนส่งให้กับ Assembler นะครับ ก็คือ ขนส่งให้กับการเครื่องประกอบอาหารนะครับ สายพานลำเลียงแบบเดียวกันที่ใช้กับขนมปังเบเกอร์นะครับ ก็มีแล้วเนี่ย Robot arm หรือว่าแขนหุ่นยนต์อัจฉริยะนะฮะอัตโนมัตินะครับ ไม่ใช่มันมี robot arm ดัมนะครับ ก็คือตัวนี้ครับเป็นเบอร์เกอร์สำหรับการอะไรก็ได้ ส่วนผสมจึงจะเป็นสามารถใส่วางชีสได้นะหั่นเข้าไปใน assembler นะครับ ก็จะมีเครื่องอาหารใช่ปะโอเค คลิกที่ display นะครับ คลิกตรงนี้ครับหมุน Q และ E โอเค คลิกมา 200 มันจะต้องมีเบอร์เกอร์ มีเบอร์เกอร์ แล้วก็มีชีสใส่ตรงนี้ได้นะครับ วางที่จุดเขียวทำไมต้องวางที่จุดเขียววะ ไม่เข้าใจ ทำไมต้องตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้หรอ ตรงนี้ก็ได้วะ right click on the new the นั่นดิ เดี๋ยว นู้นคลิก the new border นะครับ ก็ชีสโอเคอ๋อก็ right click ป้อนเข้าไปอย่างนี้นะครับ เป็นชีสนะครับ จากนั้นก็กดโอเค ตอนนี้เราก็มีอาหารที่เป็น processor นะครับ ก็คือเป็นกระบวนการในการที่จะเปิดเครื่องได้แล้วนะครับ จากนั้นก็จะเป็น food processor นะครับ เป็น processor นะก็คือในการทำอะไรและใส่เครื่องหมายตั้งแต่หันหน้าเข้าไปทางผู้ประกอบ food processor ก็คือไอสายพานนี่แหละ food processor นะครับ เครื่องดำเนินเครื่องดำเนินอาหาร ไม่ใช่เลย food processor นะครับ ก็ The food processor นะครับ ก็จะเป็นเครื่องประกอบอาหารนะครับ ก็คือไม่ต้องมีชุดเพิ่มเติมโดยอัตโนมัติ ประมวลผลส่วนผสมต่างๆที่ผ่านมันมาได้ เพิ่มเติมบางอย่างจานจะต้องส่วนผสมเริ่มมั่วแล้ว <laughs> โอเค ก็ยังไงต่อนะ จากนั้นก็เรากดออกยังไงว่า กดออกยังไงว่า กดอ้าวเฮ้ยโอเค continue โอเค จากนั้น right click the burger นะครับ right click Right click นะครับ จากนั้นฮะเลือกไปที่เบอร์เกอร์ปรุงชีสเบอร์เกอร์นั่นเองครับ กดโอเค ทีนี้ก็ ลองสตาร์ทเครื่องโดยการเช็คทุกอย่างเพื่อมัน work หรือเปล่านะครับ ลองกดปุ่ม button นะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่มสตาร์ทเริ่มได้ เอาฮะ Food Processor นี่ผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรนะ มีชีสออกมาแล้ว อ้าว อ๋อ นี่ไงหยิบไปแล้วนะครับ พลังงาน จบเรียบร้อย 1 2 3 4 5 นี่ไง ไปแล้ว2อ่ะ กระบวนการผลิตหยิบเข้ากล่องแพ็คฮะ มี smart hand นะ มีแขนปกติแล้วก็แขนอะไรนี้ละ มีเครื่องสำหรับปรุงอันนี้วัตถุดิบนะ จุดรับวัตถุดิบตัวนี้ processor นี้มัน food processor นี้ก็คือ เครื่องประมวลผลชีสเหรอ เนี่ยมันเอาชีสเข้ามานะครับ แล้วก็ตัดตัดตัดหั่นให้เป็นแผ่นแผ่นพอดีนะครับ เครื่องดำเนินการนี่ประมาณนี้ป่ะ โอเคครับทุกเกก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นการผลิตชีสเบอร์เกอร์อะไรที่ต้องล้างเดี๋ยว ดีกว่านะครับ ไฟฟ้าการใช้งานในการผลิต ผิดของอิเล็กตรอน <laughs> ทำให้เรารู้สึกเศร้าและโกรธนะโอเค วัตถุดิบบางอย่างต่อเนื่องถูก จ่ายออกไปและ ย่างอยู่เสมอแม้มันจะไม่มีใครสั่งเบอร์เกอร์ชีสที่ไม่สำคัญได้รับอนุญาตอ๋อนี่ไง เริ่มมีการซ่อมแซมเรื่องของตัวย่างแล้วนะครับ ก็คือเราต้องไปที่Order Leader นะครับ ก็คือ ผู้นำไม่ใช่ไป Order Leader นะครับ Order Leader นะเครื่องนี้มาแล้ว Order Leader ทำอะไรวะ ติดตั้งตรงนี้เหรอ เลือกเครื่องอ่านคำสั่ง ซื้อในรายการอะไรและวางในสถานที่ที่ฉันเน้น เครื่องอ่านคำสั่งติดตั้งเรียบร้อยฮะ right click เบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์เครื่องอ่าน แล้วก็ ควบคุม เดี๋ยว right click เลือกชีสเบอร์เกอร์ควบคุมอะไรวะ Left click on the sheet จากนั้นก็ คลิก path select นะฮะจากนั้นนะครับเลือกไปที่นะครับ dispenser นะครับ create the connection path นะครับ ไปที่อะไรนะ sheet นี่ ไปที่ sheet ทำไมมันไกลจังอ่ะ ไม่ใช่ละ คลิกนี่ sheet nothing นะครับก็คือเป็น เลือกที่ nothing to the control of the ในการเลื่อนลงนะฮะ ก็ เลื่อนลง nothing อะไร do not เลือก do not แล้วก็เลือกไปมากกว่าสกอร์ลงไปที่ action and new order เลือกไปที่ nothing อ๋อเดี๋ยว nothing ก็คือ5ใช่ไหม ไม่ใช่ perform นะฮะ perform action 1 นาที Action 1 นาทีในการ เซต1 นาทีต่อ1ออเดอร์อย่างนี้หรอ ก็คือ เราจะต้องเปิด เดี๋ยวนะ ไอ้นี่คือ1อ๋อ1 นาทีก็คือ action โอเค จากนั้นกด new action to path อ่ะ new action to path โอเค มันโยงกันระยงระยางกันอย่างนี้เอง ก็ไปเซตตรงนู้นอีกนะครับ ไปเซตพาที่นะครับ dispenser นะครับ ก็คือเครื่อง ออกวัตถุดิบนั่นเองครับ ให้ออกที่เหมือนเดิมนะครับ ไอ้ขวามือนี่ตรงนี้ ไอ้ตัวเลข1 2 3 4 5อะไรนี้ก็คือเป็นนาทีนะครับ ก็คือเวลานั่นแหละ แล้วก็เลือก1 นาทีไปที่ new order คำสั่งใหม่ทุกๆ1 นาทีเนี่ย เพอเนี่ย perform action นะครับ ก็คือเนี่ยทุก1 นาทีกดไป จากนั้นก็ new connection path ก็จะเชื่อมโยงกันไปแล้ว นี่ครับ ก็เซตให้หมดเลยนั่นเองครับ ก็คือเหมือนเดิมเหมือนเดิมก็เป็น perform action 1นะครับ one times on the new order นะฮะ จากนั้นนะฮะก็จุดขั้นตอนนะครับ เป็นการบวกเข้าไปครับ เชื่อม path right click on the grid to the create connection path นะฮะ Electric นะฮะ ก็เลือกเป็น on white order is pending นะครับ on white on will นะครับ order in the pending นะครับ ก็ จากนั้นก็คลิกไป เยี่ยมมากเลยนะฮะทีนี้ลองสตาร์ทดูอีกทีสิ เป็นการบริหารเวลานะครับ เป็นการบริหารเงินนั่นเอง ก็จะสังเกตว่าดูลูกค้าสั่งการปรากฏฉันจะลองทำตามลูกค้าสั่งดูนะครับ เห็นไหม แล้วก็ มาแล้ว ลูกค้าสั่งนะครับลูกค้าสั่งถึงจะ เห็นไหม ลูกค้าต้องสั่งก่อนถึงจะทำงาน แต่ว่าสายพานก็เปิดเหมือนเดิมก็ซึ่งไม่รู้ว่า ไอ้สายพานนี้มันไม่ค่อยกินไฟใช่ไหม <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราเร่งเลยกันคือจัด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  ไปดูเครื่องใกล้ๆเห็นเครื่องผลิต เรียบร้อย เสร็จนะครับได้ achievement ด้วย Never Active Code นะครับ ก็เป็น เสร็จเรียบร้อย นั่นเองครับ ก็โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ tutorial ต่อไปเราจะเจอของจริงแล้วนะ ทีนี้เป็นการที่เราต้องหาเองล้วนๆครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ใน PE ที่ 3 นะครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ